ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้าน ไม่อะพี่ผมไม่กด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  อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
อยู่ตรงนั้นไว้เฟียมอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่
เออเกมหมดสูตรงนี้แหละมีเกมมั้ย
เออเออเออเฟียอยู่ตรงนั้นมันก็ได้ นี่โชว์ให้โชว์เปิดบ้างกันโชว์โชว์เปิดบ้างเอ้าไปไปเอามันไปซะอีนนท์
เฮ้ยอยากอยากอยากเล่น
อ่ะ
เกลียดมากเลยนะ
ไอ้อนนท์
กุ๊ก
ดู
โอเคเอ้ยพี่ยังไม่ได้เตรียมที่ให้ทุกคนดีกว่าอันนี้ทุกคนอยากอยู่ไหนอยู่เลยเด
อยู่ในบ้าน
เดอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่นะให้พี่แบบได้ของพอที่แบบจะฆ่าได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกัน
เนี่ยกูอยู่ตรงนี้แหละ
เอาแล้วนะ
พร้อมแล้ว
โชว์เดี๋ยวโชว์ตีพี่ทีนึงนะแบบเปิดคลิปมาตีพี่ทีนึง
โอเค
เป็นไงครับทุกคนสามสามสองเดี๋ยวตีเลยนะสามสองหนึ่ง
ไป
โอ้ยโอ้ย
เร็วรีบไป
โอเคครับโอเคผมกำลังไป
เร็วเร็วเร็วพามันไปขังพามันไปขังเร็วเร็ว
เอ้ย เราไปตรงไหน
อ๋อมาแล้วเหรอ มามามาเอามาเอามา
ลงไปแล้วลงไปลง
ลงไปดิลงไปดิ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงโอ้ยโอ้ยจะจะตก
มา นี่
อะไร
ไปเอา
ลงไป
โอ้
มันลงไป
ย
แล้วเจอกันบ๊ายบาย
เฮ้ยแกเอาสัตว์ เอาสัตว์ขึ้นไปก่อน
อย่าผลักดี
ไป
บ๊ายบายนะพี่นนท์ผมไปแล้ว
อย่าผลัก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายวู
บ๊ายบาย้ บ๊ายบาย
โอ้ย เอาโอ้ยทุกคนผมโดนขังไว้ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย
โซดา
สมน้ำหน้าโอ้ยทุกคนโหดร้ายจังเลยเดี๋ยวผมจะออกยังไงอ่ะ อืมขุดไม่ได้อีกแล้วเอ๊ะเราออกยังไงดีนะทุกคน
เฮ้ยพี่นนท์จะทำอะไรอ่ะ
ผมว่า เฮ้ยก็เลยจะออกไงถ้าโชว์ฟังพี่นะถ้าพี่ออกไม่ได้นะโชว์ แบบหัวขาดคอขาดคือแบบไม่ได้เล่นเกมนี้เลยยังไงชีวิตนี้โชว์ก็แบบไม่รอด
เอามาเลย มาเลยพี่มาเตะก้นผมมาเตะตูดผมเดี๋ยวนี้
เออ โดนเตะแน่ทุกครับถ้าผมถ้าอยากให้ผมเตะตูดโชว์นะครับกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะอะไร
ไปละบ๊ายบายออกไม่ได้หรอกไอ้โง่
เดี๋ยวผมหาวิธีออกก่อนนะครับทุกคนซึ่งผมขุดไม่ได้เลยโอ้ยอืมเฮ้ยเราทำเฮ้ยไม่ได้นี่หว่าลืมไปเอาวางทำไมไว้เนี่ยเอ้าเอาไงดีครับเผื่อวางไปแล้วออกยังไงผมโดนขังที่ไหนเนี่ยกรงอะไรเนี่ยกรงนกกรงลาวากรงอะไรก็ไม่รู้ครับ ออกยังไงออกยังไง ตรงเนี้ย เปิดประตู เปิดลงไปก็ตายนะครับ งั้น เราทำยังไงดีเรามีที่ปรุงยาด้วย อ๋อ รู้แล้วปรุงยากันไฟไงครับทุกคนคือผมเพิ่งไปลงนรกมาไงเป็นแบบเป็นลุยนรกเออ
เฮ้ย
อ่าใส่อันนี้แล้วก็ปรุงยาปรุงยังไงเดทำไมใส่ในชื่อบาทไม่ได้
อา อันนี้อันนี้
อ่า
ขวดอะไร
มันต้องเป็นยาแบบยังไง
มันเดน ขวดอะไรวะเนี่ย
มันต้องเป็นขวดอะไร water bottle โอเคเอาไป
เออมันต้องเป็น water bottle พี่
ใส่ไอเนี่ยพี่ใส่ตัวของเนทวอร์ดว่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันใส่อันนี้อ่าปรุงยาได้นะครับแล้วก็แล้วก็ อะไรอ่ะรอโอเคครับระหว่างนั่งรอระหว่างนั่งรอเราทำอะไรดีเราเราหาทางออกดีกว่าครับอื เราอ๋อเราลงไปทางนี้เลยกัน ปรุงยาเร็วๆปรุงยาเร็วๆปรุงยาปรุงยาซึบโอเคได้ครับเราเราเราก็ใส่แมกมาครีมเข้าไปมันจะกลายเป็นยากันไฟนะครับแล้วเราก็กระโดดลงไปเลยแล้วเราก็รอดแต่ผมไม่รู้นะว่าต้องไปทางไหน
เออ
ไปทางไหนต่ออะจะหาของยังไงอะ
ลงไปด้านล่างสิ
แต่เหมือนผมเห็นเขาเดินไปทางนี้นะเดินไปทางเนี่ยเดี๋ยวลองเดินไปดูนะครับทุกคนโอเคเฮ้ยแมงวันไม่เป็นไรหรอกนี่ไงได้ยากันไฟแล้วแล้วก็กระโดดลงไปเลยนี่ โอเคเรารอดแล้วนี่นะครับทุกคนผมอยู่ในลาวาแต่ผมยังรอดไงเพราะว่ามียากันไฟงั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่าโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนครั้งหน้าอยากให้แก้แค้นด้วยอะไรคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวโดนแน่พวกนั้นไปไปทางนี้มันมีอะไรป่ะเขาเดินไปทางไหนอ่ะเฮ้ยข้าวโพดเป็นอาหารได้ป่ะอันนี้คือข้าวโพดป่ะหรือสับปะรด อ๋อสับปะรดมากินสับปะรดดีกว่า เฮ้ย ใครทำอะไรอ่ะ
โอ้ยหญ้ารกจริงๆ
เฮ้ยมีคนด้วย
ทางทางไหนวะความจำยิ่งไม่ค่อยดีอยู่
มีคนด้วยเฮ้ยเดี๋ยว
ทางไหนว่า
กินก่อน ฮึบ มีคน เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเดินตามไปเดินตามไปยังไงเดินตามไปเฮ้ย
แถวๆนี้ปะ
สับปะรด
โอ้
ไหนไหนไหนไปทางไหนเฮ้ย เฮ้ย แพนด้าแดง ของใครเนี่ย
เอาจะขโมยเอาขโมยของผมไปแล้วเอ้า
เฮ้ยนั่งได้ด้วย ไปดีกว่า ไหนไหนไหนเขาไปทางไหนอะเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ววะ
พี่นนท์ขโมยของผม
เอ้า หาย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไรวะ เขาอยู่ไหนอะ ทางไหนวะเด เอ้า
เอา เอาผมก็หาไม่เจอเหมือนกันเมื่อกี้ผมเลยต้องเปิด spectator หา
เอ้าหา
ป่าแม่งหนาเกิน
แล้วพี่จะหาเจอไหมเนี่ยเด
โอ้พี่เฟียเกาะโคตรหนา
ไหนวะ
เอ้ยตาอะไรอ่ะผมขอหน่อย
ดีมาลาดบอล
ขอตาหน่อย
ทางไหนวะ เดทางไหนเนี่ย
เนี่ยพี่นนท์พี่นนท์บินเข้ามาดิ
มึงควักตากูไปเลยเอาไป
พี่นนท์อยู่ไหนอ่ะ
ใส่ยังใส่ยังไงอ่ะ
อ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค
เออ
อยู่ใน inventory ของช่องเฮด
มา อ๋อใช่เดเอ้ยโชว์มันมีหมวกอยู่หมวกอะ หมวกอะไรแปลกๆเต็มเลยเอาไปใส่ได้นั่นแหละโอเคนะเดี๋ยวเอาต่อกันนะทุกคนทุกคนไปหาที่ของตัวเองก่อน
ตาถลนนั่นแหละเออ ผมเป็นวัยรุ่นตาถลน พี่ในแมปนี้ตรงตรงตรงไหนก็ได้ก็ได้เลยหรือว่า
ถึงจะยังไม่มีที่ก็จะหาไปก่อน เอาเอาเออเดี๋ยวบอกแล้วกันเดี๋ยวบอกแต่เออไม่ไม่
ผมซุ่มดูพี่ก่อนแล้วกัน
ของของโชว์กับเดย์อยู่เอ้ยโชว์กับเฟียอยู่ห้องสุดท้ายเลยก็คือห้องกว้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
ได้ครับ ได้
อ๋อโอเค
แล้วส่วนของเดย์เดย์รอให้พี่มีของพอค่าก่อน นั่นแหละ
ได้เลยเราจะ
ส่วนของกุ๊กเดี๋ยวบอกนะ
ไปแก่
สามสองหนึ่ง ทางไหนเนี่ยเมื่อกี้เขาเห็นทาง มันมันไปทางไหนเนี่ย อ่า โอ้ยเอ้ย ทางไหนเฮ้ยเห็นชื่อคน เห็นชื่อคนเฮ้ยตรงนั้นป่ะ
โอ้ยรกจริงๆบอกให้มาตัดหญ้าตั้งนานแล้วก็ไม่มีใครมาตัดโอ้ เราจะหาทางเข้าก็ยาก
ตรงนี้เหรอเฮ้ยมีทางลงด้วยชื่อลงไปนะครับแป๊บนึงเอาเอาเอาแพนด้าแดงก่อนแพนด้ามาเนี่ยแพนด้า
ไป
โอเคแพนด้าใครไม่รู้นะครับแต่เราจะเอามา
เข้าแพนด้าผมมาแหละพี่นนท์
อ๋อแพนด้าของโชว์เมื่อกี้ไปเห็นขี่แพนด้าอยู่ มาเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะปุ่มเฮ้ย เอา ลงลงไปเลยละกันลงฮึบเว้ยลงมานะครับอ้าวแล้วคนเมื่อกี้ไปไหนอ่ะเอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ย กระโดดสิ
ไปทางไหนอ่ะอ๋อคือมาตรงนี้
อะไรอ่ะ อุ้ยมีหมวกกับ ชุดโซ่ให้ผมด้วยกระโดดขึ้นไปดีกว่า มันจะมีอะไรอ่ะ อ่ะ
มีอะไรมั่งอ่ะ
อ๋อสวิตช์สับแล้วเฮ้ยเดี๋ยวปิด อ๋อไม่เกี่ยวอ๋อสับไว้เนี่ยโอเคครับ ค่อยๆลงเดี๋ยวเราตายเพราะเราจะตายแล้วเราไม่มีอาหารเลยมันโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกมันน่าจะมีกล่องที่มีอาหารอยู่นะ นี่เรากระโดดไปอย่างนี้เลยอันนี้ล่ะกระโดดทางนี้เหรอ
ไอ้พี่หมวกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
โอ้ยมีชุดเกราะด้วยแต่แต่ไม่มีเนี่ยไม่มีอาหารนะโอ้ยโอ้ยตกไปยังไงอะ ไปยังไงครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองโดดดูโดดดูอีกรอบก่อน อ่า
เนี่ยพี่นนท์กระโดดเซียนนะ
เรามาตรงนี้อ๋อ สับ อ๋อตรงนั้นเปิดแล้วไปเลยไปเลยโอ้ยอาหารไม่ค่อยมีเลย น่าจะมีกล่องที่มีอาหารอยู่ เฮ้ย มีคนข้างหน้า เดี๋ยว แป๊บนึงนะเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอเคของแบบนี้น่าจะน่าจะรอดอยู่ครับแป๊บนึงนะมีคนมีคนอยู่ข้างหน้า ใส่ อ่ะโอเคเตรียมของพร้อมไปเฮ้ย
อันแน่ทำไรอยู่อ่ะ
นี่
ทำไร
เฮ้ยเราจะตายเราจะตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้กากว่ะ
ดิ
วิ่งมาตีแล้วก็หนี
โอ้โหแป๊บนึงนะ โอเคของนี้น่าจะดีกว่าครับไปมีโทเทมอยู่
เฮ้ยง่วงนอนจังเลยทุกคน
มาดิ
เฮ้ยของ
อ่
เฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
า
อืม
เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวเฮ้ยแต่มาบอกคนอื่นเราสู้มันไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเจ็บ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 
ว้ายเดี๋ยวตายอืม
ตายแล้วฉันไม่สนโอ้โอ้ยมันมีโทเทม
เฮ้ย
แย่ละ
นี่ ลืมปรับตาของตกไปตายใหม่เด
อืม
เอ้ย
ตาย
วาย
เกมแคส
ทุกคน
อ้าว
อ้าว
แหมเกมแคส